สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโนเบ channel ครับ
เดี๋ยวพี่
สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะ
แล้วก็อยู่กับ Beam S A O ZaZa ครับอย่าลืมไปกดไลค์เอ้ย
ครับ พบกับผม
มาแล้ว
กดไลค์กดแชร์ Beam S A O
บีเอสโอ
โอ้โหนึกว่าเสียง
ZaZa กับผมด้วยนะครับ
ซ่า
อะไร เสียงนกกระจอกกระจิกกระจอกกระแจกที่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้ใคร
ตัดคลิปละ
หืม
ครับ โอเคครับเมื่อกี้มีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ
ไม่รู้ครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ในเรื่องเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟเมื่อกี้ตอน EP 1นะครับ มันแบบ lag จนหลุดนะฮะ ก็เลยต้องเอามาเซิร์ฟใหม่ อันนี้เซิร์ฟกว้างเลยไม่ lag หรอก
ใช่เลยครับ
นะครับ
แล้วกับ
เป็นไงเสียงมารับตังค์คนนี้ราบรื่นดี
โอเคครับ แล้วก็
รับรื่นครับพี่ไม่มี
นี่คือจรวดรุ่นใหม่นะครับ
อย่ากวนนะครับผมกำลังสร้าง
เอ๊ะเข้ามายังไม่รู้ไอ้ชื่ออะไรนะการอะไรมา
นี่ครับจรวดลูกใหม่
ไปแล้ว มารับไปแล้วพี่
เดี๋ยวคุณทำอะไรเนี่ย
มีสาระครับ
มีปัญหาเรื่องบ้านว่า
วงเล็บประชดใช่ไหมฮะ
ไม่มีพี่ธนาคารบอกหาค่าบ้านคนสุดท้าย
โอเค
มีสาระครับ
เดี๋ยวเราจะ โอเคเดี๋ยวเราจะ
คุณครับผมคิดอะไรออกนะครับ
ใช้ sea lantern นะฮะ
ผมต้องใช้ระบบ redstone ครับ ระบบ redstone นะครับ
แล้วตรงนี้ก็วางเป็น glowstone นะฮะ
แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้มาบล็อกหนึ่งบล็อกไม้นะครับ
โอเค
โอเคครับ
แล้วก็ใช้ตรงนี้ดีกว่านะฮะ
ลืมไม่ได้ครับ dispenser ไม่ใช่ dispenser ครับ redstone repeater นะครับ
redstone block
แล้วก็ทำเอ้ยเราลืม
โอเค
redstone torch
แล้วก็ทำแบบนี้นะ
ทุกคนรู้ครับผมทำไป นะครับ
เสร็จแล้วก็
อ่ะทำผิดไม่เป็นไร
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
พี่ส่วน
ตืด
บล็อกสูงขึ้น
ทองชัย
ตืด
มานะฮะ
ไอ้
ตืด
หรือว่า
มี ตรงนั้นแหละพี่เขาก็เข้าไป
เดี๋ยวนะ
search ดูนะ
หรือว่าแบบนี้ดีกว่า
สารวัตรเสน่ห์แสนภูดา
ผมทำ
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ผิดพลาดทาง
เข้าไปในทองชัย
โอเคครับ
เทคนิคอีกแล้วนะครับ
บริษัทเราอะทำไมบริษัทเราพออ่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะทำแบบ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ
ของสารวัตรเสน่ห์
จริงๆต้องทำแบบนี้นะฮะ
ใช้เป็น
น่าจะได้อยู่มั้ง
หรือแสนภูดานั่นแหละ
นี่
สพแสนภูดาตรงข้ามนั่นแหละพี่
เป็นบล็อกคอร์สนะฮะ
นี่ทำแบบนี้นะฮะ
บล็อกออฟคอร์สนะฮะ
งั้นแถวนั้นน่ะได้ถ้าเขาจ้างท้องถิ่นอ่ะราคาอาจจะต่ำกว่า
นี่ทำแบบนี้นะครับ
โอ
เรา
ก็
เค
ค่าแรง430
3
เออใช่ ถ้าท้องถิ่นอ่ะใช่
4 โอเคพอได้นะฮะ
ผมไปนั่งคุยอยู่
แล้วก็
1 2 3 4
นั้นมันมาพัก ผมก็สอบถามที่บริษัทอะไร
โอเคครับผมก็ทำการทำไอ้เหี้ยนี้เสร็จแล้วครับ
ผมมีของสารวัตรเสน่ห์ ตรงพักแสนภูดาตอนนั้นมีที่เดียว
แล้วผมก็ทำแบบนี้
เออ
โอเคครับก็
ไม่เป็นไร
จรวดจะเป็นแบบนี้นะฮะ
แล้วพี่
แล้วก็
เป็นผู้จัดการใช่ไหม นู่ผู้จัดการ
รายการผมมีสาระครับ
อันนี้ดูท่านผู้จัดการนี่ผู้ช่วยผู้จัดการพี่เสียน
วงเล็บประชดนะฮะ
ตอนนี้ใครเนี่ยดูหน้าตาคุ้นๆเนี่ย
โอเคนี่ก็
ฮะ
มาสมัครจะไปลงเฟซดอกพรุ่งนี้
แบบนี้ครับ
ไม่
เช้า
ไม่ผมคุ้นหน้าจังเลยคุณอยู่ไหนเนี่ย
เคยไปก่อสร้างใช่ไหม
ก่อสร้าง
มันชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ผมชื่อเล่นจริงชื่อมานิดชื่อเล่นชื่อน้อย
เตรียมบล็อกแบบเพราะว่าเอาสลามบล็อกนะฮะ
อ๋อว่าแล้วว่าคุ้นหน้า
ก่อสร้างที่ทางนั้นเขาแนะนำมา
แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ก็เคยอยู่กับเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คุณโนเบครับ
ผม ทำงานก่อสร้างเหมือนกัน
ดู texture pack
ไงผมไป
อ๋อ
นี้แบบป้ายมันเขียนว่า LOL ครับ
ก็ยังว่าอยู่เอ๊ะว่าผมเคยเห็นคนที่ไหน
โอ้โห my god ครับ
ว่า ตอนนั้น
texture pack LOL นะฮะ
เอารถ
เดี๋ยว
วีโก้ใช่ไหมคันสูง
คลิปผมมีสาระครับผมไม่
สูงหน่อย
มีสาระ
อ๋อ
คลิปผมมีสาระ
พอดี
ที่ว่าผมสูบน้ำ
นะครับ
เดี๋ยวผมหาอันนั้น
อยู่จำได้ไหม
อ่าจำได้อยู่
ก่อนนะ เป็นที่บังคับ
เพราะว่าเอ๊ะคุ้นหน้ายัง
นี่คลิปผมมีสาระ
ก็เลยมาสมัครเลยให้พี่ธนาธรไปไว้เพชรดอทที่
ขออนุญาตเลย
ตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ
พรุ่งนี้เช้า
ขออนุญาตเลย
คลิปมีสาระ
เขียนหนังสือกันไปไหมงั้นไป
เด็กมาตัดคลิป นะฮะ
โอเคนะครับคลิป
ไปเขียนหนังสือก่อน
เดี๋ยว คุณทำอะไร
มีสาระ
ทำอะไร
คลิปผมมีสาระมากๆเลยนะครับคุณ บีม S O ซาซา
โทษ
เดี๋ยว
ขอโทษน้องยัง
คุณอย่าป่วนจรวดผมเลย
ฮะ
ครับผมไม่พูดแล้วครับ
ทำอะไรผิด
นี่โอ้โห รู้สึกฟินไหมฮะ
แล้วยังไงสมัครงาน
ไม่
เอกสารอะไรมาหมดยังอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
คลิปมีสาระ
แล้วเอกสาร
แล้วครบแล้ว
อ๋อแต่เป็น
อ๋อ
รอเดี๋ยวนะธนาธรจะไปส่งห้องพักแล้วก็จะเอานัดกันเอาคลิปไว้ตอนเช้าพรุ่งนี้
ที่บังคับนะครับ นี่ครับ โอเคนี่เป็นที่บังคับนะฮะ
อ๋อ ธนาธรเข้ามายังอ่ะยังอ่ะ
ไปฮะ
ธนาธรเข้ามายัง
โลเลลูยา
โอเคครับเสร็จแล้วก็
ไปไหนไม่รู้ก็บอกว่าเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เราจะติดประตูนะ
เดี๋ยวรับไปส่งห้องพัก
เฮ้ยคลิปบังคับสวย
ก็ให้ไปเพชรดอท
นะครับ
เสร็จแล้วก็ ติดรีเวอร์ครับ
เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ บ้านผมจะเป็นบ้านที่สวยมาก
ว่าเอ๊ะคุ้นหน้าจังที่ไหนได้อยู่นั่นเออเคยเจอ
แล้วเห็นได้ไหมไอ้โยง
นี่
ตึ๊
สูงอ่ะ
ก็คือบ้าน
บโอ
เออ
ผม
เค
มันก็จะมาเหมือนกัน
เสร็จแล้ว
เออผมก็ให้
เคยเจออยู่ไซต์
ข้างบน
มันพามา
ก่อสร้างไอ้ชินธนวัฒน์ว่าเอ๊ะทำไม
เราก็จะ
นี่บ้านผม
คุ้นหน้าจังเคยเห็นที่ไหน
อะไรที่มันเป็นแบบนี้ครับ ชึบชึบ
โอ้ยทำงานก่อสร้างไม่ไหวหรอกอยู่งั้นนะร้อนก็ร้อน
โอ้ไม่ไหวแล้วมันหมดสมัยก่อสร้างแล้ว
บ้านของผมเป็นแบบนี้
ที่ผมไปทำนะบริษัทผมคิดว่าจะมีประกันสังคมแล้วนะไม่มีเลย
ได้แล้วครับ
ของเรามันมีให้ทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ย
โอเคนี่ก็คือจรวด
นี่คือ
แต่
ของ
บ้านของผม
ก่อสร้าง
ผมนะฮะ
นะครับ
ไม่ให้ ผมไปทำในนามบริษัทก่อสร้างนะผมเป็นบริษัทเหมือนกันแต่มันไม่มี
โอ้โหพระอาทิตย์เอฟเฟกต์เหมือนมากครับ แล้วก็
เฮ้ย
ประกัน
จะทำอะไรบางอย่างครับ
พอดีเอฟเฟกต์เหมือนมาก
ผมก็เลยว่าออกดีกว่า
พระอาทิตย์ก็เอฟเฟกต์เหมือนมากนะคุณบีม
คุยมันร้อนไหมช่วงหน้าแต่ก่อนนานแล้ว
เดี๋ยวผมขอหา
ผมเปลี่ยน texture pack แล้วคุณรู้ยัง
แต่ ผมก็เลยมาสมัคร
คริสตัล
นี่ผมก็เลย
ก็เพชรดอทก็
ช่วยเขา
นี่
เดี๋ยวผิดฝั่งแล้ว
บทบาทในด้านรอพอตอนนี้เขาก็
โอเคต้องแบบนี้ฮะ
โอเคครับนี่ก็จะเป็นบ้านของเรา
ไม่ใช่แล้วล่ะเขาจะดูในส่วนด้าน
แล้ว
นะครับ
เอกสาร
ก็วาง redstone block
บ้านเรากับบีมนะฮะ
คนที่ดูแลหน้างานก็จะเป็นคุณ
เป็นบ้านที่สวยมากเลยนะครับ
แล้วก็ slime block นะฮะ
เมื่อกี้ไป ก็ไม่เจอเขาเลยเขาไปแกไปทำด้านนอก
slime block อยู่ไหนครับ
เป็นบ้านที่สวยม
อะไรนี่ไม่ค่อยมาคุย
ไม่ใช่
ากเลยอะ
มาแนะนำตัวอะไรแล้ว
นี่ครับ slime block
นะครับสวยที่สุดเลย
โอเค
ไม่ได้ไปอีกคนก็เต็มพอดีจะเข้าไปรวมแถวก่อน
จึ๊บเสร็จแล้วก็ใช้
อย่าลืมหาตัวเปลี่ยนสับเปลี่ยนเสียงออกมานะ
redstone นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเจอไก่ไม่ต้องห่วงฮะ
เมื่อวานก็คุยอยู่วันก่อน
โอเคครับ
บีมจะอยู่ชั้นไหนอะบ้านเขา
ผมบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอได้คนก่อนเดี๋ยวจะสับเปลี่ยนให้
ดูครับ คุณภูดู
ที่คนนี้ก็โทรมา
ไอ้อย่างเงี้ยไว
<laughs>
ไอ้ตอนจะเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยไอ้ตอนอย่างอื่นเนี่ยล่าช้ายังไงอย่างเงี้ยไว
เดี๋ยวครับ หลบนะครับอย่าขุดนะ
ทีแรกมันจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วล่ะแต่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนเลยมัน
กลัวเด้งครับกลัวเด้ง
ผมดูผมจะเด้ง
ไม่ได้ตอนนั้นน่ะ เพราะว่าไอ้คนที่เราส่งไปยัง50-50อยู่ข้ามเข้าไปไม่รอดก็ล่ะ
เดี๋ ยวผมขอลองมั่ง
แล้วเด็กไม่อยู่นั่นไม่ได้ไม่อยู่พระฤทัยทำไมอยู่ได้
มันแทมโบลีนไม่มีวันหยุดนะครับ
นี่คือแทมโพลีนครับ
หมดเนี่ย
ไม่มีวันหยุดนะฮะ
พระฤทัยเขาก็ปรับค่าจ้างแล้วทำไมเขาจะได้วันนั้นคุณครูพนีมาถามผมทำนองว่าเอ๊ะแล้วที่อื่นลูกรอพอเกรดไม่เหมือนกันไม่เหมือนได้ไงครับก็เด็กย้ายจากที่นี่ทั้งนั้นนะครับไป
อู้ อู้ โอเค เดี๋ยว อ่ะ
ตูมโอเคครับนี่คือบ้านของเรานะครับ
พระฤทัยอะครับไม่เอาอะครับไม่เอาเขาอยู่นั่นเขาก็ค่าจ้างเขาก็ปรับแล้วเด็กก็ทำได้หมดเปรียบเทียบให้เขาฟังไง
ผมลองก่อน ไม่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองทำยังไงดีครับ
ก็เด็กออกจากที่นี่ทั้งนั้นเลยผมบอก
ก็เป็น
นี่ก็คือบ้านของเราครับบีมมาดู
ยิ้มคนเดียวพูดคนเดียว
คุณบีมอุตสาห์มาดูบ้านของเราครับสวยมาก
ประสาทมันไม่ค่อยรับรู้อะไรแล้วมันเงี้ย
ก็
พูดเลยเด็กมันก็ทำงานได้
คุณบีมไม่ต้องอุตส่าห์มาดูบ้านของเราครับสวยมากเลย
ยังไง แบบนี้ครับ
เพราะว่าครูกุ้งอะไรไปเจอพอดี
มาดูดิครับสวยมากเลย
โอเคแบบนี้นะฮะ
พูดไปอย่างนั้นอ้างไปงั้น อยู่มาจน
คุณบีมาดูดิ
วางไม่ได้อีกครับ
ขนาดนั้นแล้วกี่ปีแล้วจะมาปุ๊บปั๊บอะไรตอนนี้เลย
คุณบีมาดูครับบ้านเราสวยนะ
ออกมาใหม่ๆก็อยู่ไหนกันไป
สวยมากเลยครับ
แต่ต้นเหตุมันก็มาจากหัวหน้าแหละ
โอเค
นั่นแหละ
บีมมาดูเลยครับบ้านเราสวยมากเลยครับ
หัวหน้าบอกไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ไหวถาม
แป๊บหนึ่งครับ
นี่
เดี๋ยวผม
คน
บ้านเรา
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ
งานคนรบทำงาน 4 คนน่ะ
เดี๋ยวทำเรื่องไปเลยเนี่ยไอ้เนี่ยเดี๋ยวคุณนายว่าจะทำเรื่องอยู่เนี่ยขึ้นไปเช็ค
เขาตัดนาน
โอเคครับ
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะให้ผมล่างอยู่เนี่ย
เอาให้ป๋าร่าง
โอเคครับ
คุณบีมก็ตัด
เลยป๋า
เมื่อกี้
คลิปมา
ร่างเลย
ขอโทษด้วยนะ
นานแล้ว
เอาเลยป๋าขูดเลยไม่เป็นไรหรอก
ผมลืมต่อคลิปครับผมตัดคลิปไปตลอด
ทำได้ขูดเลย
ลืมกดต่อคลิป
เสีย
ก็ขอโทษด้วยนะ
นี่ก็
เดี๋ยว
อ่า
ก็จะเป็น
ก็ผมเห็นเขาอยู่ตรงไซต์ก่อสร้างที่ธนบัตรเนี่ยว่าเอ๊ะ
อันนี้ก็ จะเป็น EP
คุ้นหน้าอยู่ว่าเคยเห็นที่ไหน
2 นะครับ
ใช่พี่
ต้องฟังไปตัดผมตัดเข้าให้
นี่คือ EP 2 ครับไปดู EP 3 EP 4 N นะครับ
แต่ผมตัดข้าวไว้เรียบร้อย แล้วอาจจะไปพักอยู่ห้องไหน
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวีดัต
ที่นั่นไงที่กิจเพชรบอกอ่ะ
สวัสดีครับผมจะบอกอะไรก่อนนะครับ
ข้างๆเดินมาก็ทำงานก็ได้
คลิปนี้ไม่ค่อยพูดเพราะเสียงผมแหบนะครับ
เออนั่นน่ะเอาไปนั่นน่ะ เอาลงเฟลดอทมันใกล้ๆ
พักอยู่กับใคร
คลิปนี้ผมก็เลยไม่พูด
ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะโทรไปถามที่กิจเพชรเนี่ยจะเอายังไงเนี่ยมันมีแถวนั้นเขาก็อยู่แถวนั้นไง
ก็ขอบคุณ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มันมีห้องรอพอเราอยู่นั่นหรือเปล่า
ครับ